สิ่งที่ทำให้เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จคือ1เนี่ยเราได้กระจายรายได้สู่ชุมชนครับ2เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักธรรมชาติครับคือมันมีคุณสมบัติคือสามารถย่อยสลายได้ภายใน 1-3 เดือนเมื่อทิ้งครับทำให้ไม่เกิดขยะ ครับสวัสดีครับผมชนาทิพย์จากบริษัทpalmpackaging จำกัดครับเราผลิตบรรจุภัณฑ์กระดาษจากเยื่อทางปาล์มน้ำมันครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราที่มีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดนะครับจะมีแผ่นกระดาษและถุงกระดาษจากเยื่อทางปาล์มน้ำมันครับ เราเนี่ยเป็นนวัตกรชุมชนกันมาก่อนครับภายใต้กำกับของมาลัยทักษิณได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการ UDT Nation Hackathon ครับทำให้เราเนี่ยได้ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาครับ จริงๆนวัตกรรมในเทคโนโลยีเนี่ยเราเนี่ยเหมือนคิดขึ้นมาใหม่เพราะว่าในอุตสาหกรรมกระดาษเนี่ยมันเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีเม็ดเงินไปลงทุนในเครื่องจักรเหล่านั้นได้เราเลยได้ถอดหลักการทำงานต่างๆเนี่ยเราดัดแปลงย่อสเกลลงมาให้เราสามารถใช้เครื่องจักรขนาดเล็กและลงทุนได้ครับเราได้มีการคิดค้นกระบวนการผลิตและก็ได้จดอนุสีบัตรกระบวนการผลิตกระดาษจากเยื่อทางปาล์มน้ำมันขึ้นมาครับตอนนี้เป็นนวัตกรรมของเราโดยเฉพาะ คือในระหว่างทางที่เราเป็นนวัตกรชุมชนเนี่ยเราเนี่ยนำแนวคิดเนี่ยไปปรึกษาทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก่อนคือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยช่วยเรื่องแนะนำผู้เชี่ยวชาญเราก็ได้ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะครับจนออกมาเป็นกระดาษอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องการตลาดช่วยทางด้านอบรมต่างๆครับพัฒนาความรู้เกี่ยวกับด้านการประกอบธุรกิจด้วยครับ สำหรับpalmpackagingนะครับพวกเราเนี่ยทำงานกันเป็นทีมครับเราเนี่ยพูดคุยกันอยู่เสมอเมื่อเจอปัญหาเนี่ยทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้เร็วครับ